กล่าวหาในกรณีแจ้งความเท็จ มีคู่กรณีเป็นอดีตลูกจ้าง สะท้อนลักษณะเจ้าขุนมูลนาย และวัฒนธรรมการอุปการะผู้ยากไร้ที่ยังไม่หายไปจากสังคมไทย ความใจบุญและการอบอุ้มคนจนด้วยการอุปการะอาจกลายเป็นช่องทางค้ามนุษย์ และการเอาเปรียบแรงงาน มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำ ผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่นะคะทาง Voice ที วี ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา วันนี้คำถามที่จะให้คุณผู้ชมมาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวกับเรา คือคำถามที่ว่าคุณผู้ชมคิดว่าข่าวหญิงไก่หรือนางไก่เนี่ยนะคะ ตอกย้ำมายาคติทางชนชั้นและสถานะบุคคลในสังคมอย่างไร คุณผู้ชมติด แฮชแท็ก In Her View แสดงความคิดเห็นมาทาง Facebook ของ Voice ที วี แล้วก็ทุกๆช่องทางของ Social Media แล้วก็อย่างที่เป็นข่าวค่ะ คุณผู้ชมล่าสุดนะคะ นายบุญยฤทธิ์นิปปวนิชปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะก็ไปร้องให้ ดี เอส ไอ นะคะ ช่วยตรวจสอบกรณีที่มีเด็กสาวสามคนค่ะ ในพื้นที่ตำบลแม่ลาหลวง อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากนางไก่นะคะ วันธนีเนี่ยได้มาขอรับอุปการะเด็กสาวเหล่านี้จากพ่อแม่ โดยอ้างค่ะ คุณผู้ชมบอกว่าจะไปส่งเสียเลี้ยงดูอย่างดี แต่ปรากฏว่าเอาไปเป็นเด็กรับใช้ในบ้านไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันเอาไว้แล้ว ก็เอาเด็กเหล่านี้ค่ะ ติดตามไปเล่นการพนัน ตามบ่อนการพนันในประเทศเพื่อนบ้าน พอเด็กขอกลับบ้านก็ข่มขู่นะคะ บางรายก็ได้รับหมายเรียกจากหน่วยราชการ ผู้ปกครองก็ต้องนำเงินไปให้ทนายของนางไก่เพื่อเป็นหลักประกัน ทีนี้นะคะ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง อำเภอแม่เสรียงเนี่ยก็บอกว่ากังวลนะคะว่ากลัวจะไปเกี่ยวข้องเรื่องการค้ามนุษย์ แล้วก็มีการฉวยโอกาสใช้ความด้อยโอกาสของคนบนพื้นที่สูง แล้วก็ใช้อำนาจรัฐในทางที่ผิดนะคะ อันนี้ก็คงต้องติดตามต่อสาเหตุมาจากเรื่องนี้ค่ะ คุณผู้ชม นางสาวประภาวันนะคะ อายุ สิบเก้า ปี หรือที่ในสื่อนะคะ ก็เรียกเธอว่าน้องก้อยเนี่ย ก็ไปร้องทุกข์กับกองปราบค่ะ บอกว่าเธอถูกกล่าวหานะคะ จากนางไก่นี่แหละ บอกว่า นางไก่ไปกล่าวหานะคะ ว่าเธอลักทรัพย์ซึ่งมีทรัพย์สินสูญหายไปถึง สิบ ล้านบาท แล้ว น้องก้อยเนี่ยก็บอกว่านางไก่เนี่ยชอบอ้างตัวเองว่าเป็นคุณหญิงนะคะ เอ่อ เป็นภรรยาของนายตำรวจยศพันตำรวจโท แล้วในขณะที่อยู่ในบ้านเนี่ยพวกเด็กๆนะคะ ทุกคนต้องหมอบคลานตลอดเวลาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีความพยายามบอกว่า จะพยายามส่งนะคะเด็กเหล่านี้ไปทำงานนะคะที่ฮ่องกงถ้าไม่ไปก็จะไปแจ้งความจับแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็บอกว่าจะได้รับค่าตอบแทนสูงนะคะ พอไม่ไปเนี่ยเขาก็เลยหนีนะคะพอหนีเขาก็เลยโดนแจ้งความในข้อหารักทรัพย์แล้วก็ไปอยู่ในสถานพินิจนานถึงสองเดือน เจ้าทุกข์อีกคนหนึ่งค่ะก็คือนางสาววณิชยาหรือน้องมีนเนี่ยก็ไปร้องทุกข์เช่นกันนะคะบอกว่าเคยจะต้อง เอ่อถูกจับกุมแล้วก็ฝากขังคุมตัวไว้ที่เรือนจำคลองเปรมด้วยนะคะคุณผู้ชมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะนางไก่เนี่ยก็ไปแจ้งความว่าเธอเนี่ยไปลักทรัพย์มูลค่าถึงสามล้านกว่าบาทค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นแค่สองกรณีแต่เห็นว่ายังมี เด็กที่โดนแบบนี้อีก น่าจะรวมๆกันแล้ว ห้า หก คนเลยซึ่งข้อสังเกตข้อแรกก็คือว่าเอ๊ะมันมีนายจ้างที่โชคร้ายสม่ำเสมอแบบนี้เลยเหรอคะคุณผู้ชมลองนึกดูว่ามันจะมีนายจ้างคนไหนที่ช่างโชคร้ายมีลูกจ้างกี่คนกี่คนลูกจ้างก็ขโมยของแล้วไม่ได้ขโมยน้อยๆด้วยนะคะคุณผู้ชมคือขโมยแบบสิบล้านสามล้านห้าล้านนี่เขาก็เลยไปดูกันนะคะว่านางไก่เนี่ยคือใครกันแน่ ในข้อมูลของข่าวสดนะคะคุณผู้ชมบอกว่า นางไก่หรือนางวันธนีหยกวิริยกุลนะคะเธอเปลี่ยนชื่อมาสามครั้ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยชื่อวันธนีหยกวิริยกุลเนี่ยเป็นชื่อเดิมของเธอนะคะปี สี่แปด เนี่ยเธอเปลี่ยนชื่อเป็นสุชาดาหยกวิริยกุลล่าสุดนะคะเธอเปลี่ยนชื่อเป็นมนตาหยกรัตนการทีนี้พอตรวจสอบย้อนหลังข้อมูลนะคะเคยแจ้งความเอาผิดคนใช้มาแล้วถึงสี่คดีด้วยกัน เอ่อคุณไก่หรือนางไก่เนี่ยเคยตกเป็นข่าวนะคะในคดีที่ดังมากในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ นั่นก็คือคดีแก๊งตุ๋นเครื่องราชนะคะโดยที่นางไก่เนี่ยเป็นพยานปากสำคัญในคดีนี้แล้วก็เป็นน้องสาวของผู้ต้องหาคดีนี้แหละค่ะคุณผู้ชมหรือนางดวงฤทัยจารุจินดาฟังชื่อฟังนามสกุลก็ฟังดูไฮโซใช่ไหมคะคุณคุณผู้ชมแต่ว่าชื่อเดิมของนางดวงฤทัยจารุจินดาเนี่ยคือนางกิมเองแซ่เตียนะคะซึ่งกลุ่มตระกูลจารุจินดาเนี่ยก็จะออกมายืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้รู้จักและไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับนาง ดวงฤทัยจารุจินดาซึ่งน่าจะเป็นชื่อที่มาเปลี่ยนเองในภายหลัง นอกจากนี้ในเว็บไซต์คมชัดลึกผู้จัดการนะคะคุณผู้ชมก็ยังเปิดเผยข้อมูลนะคะในอดีตของนางไก่อีกนะคะบอกว่าเอ๊ะจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะนางไก่ในปัจจุบันกับนางวันธนีในสมัยก่อนซึ่งเธอเคยมีชื่อเสียงโด่งดังมากเธอแต่งงานแล้วงานแต่งงานของเธอเป็น Talk of the Town นะคะมีการแจกเงินนะคะบอกว่าใช้เงินในการจัดงาน เยอะมาก สามล้านบาท แล้วเธอมีชื่อเสียงในแง่ที่เธอแจกเงินเป็นกระสอบทำให้ใครๆก็รู้จักเธอนะคะ แจกตั้งแต่ ห้าร้อย บาทไปจนถึงแจกเป็นแสนแสน แล้วโดยเฉพาะที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะคุณผู้ชมเธอเคยเป็นข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์ก็คือเธอแจกมอเตอร์ไซค์หลายๆคนบอกว่าเธอแจกเหมือนคุณตันโออิชิสมัยนี้เลยนะคะ เธอบอกว่าเธอซื้อมอเตอร์ไซค์สี่คัน แล้วก็ใครก็ตามนะคะ ที่มาตอบคำถามของเธอว่ารู้จักฉันไหมใครตอบถูกใจก็เอามอเตอร์ไซค์ไปเลย แล้วตอนนั้นนะคะมีคนถามเธอว่าเธอเอาเงินมาจากไหนถึงได้แจกบ้านเลือดขนาดนั้น เธอก็ตอบนักข่าวว่าได้มาจากส่วนแบ่งในการเสี่ยงโชค ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมแขกก็รวบรวมมาจากหนังสือพิมพ์นะคะ หลายๆฉบับ ซึ่งตัวแขกเองเนี่ยก็สารภาพว่าแขกก็ไม่รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีความจริงแท้แค่ไหน ซึ่งเพื่อความเป็นธรรมกับคุณไก่หรือนางไก่เนี่ยเราก็ต้องเปิดโอกาสให้เธอมาชี้แจงนะคะ แล้วถ้าหากว่าข้อมูลในหนังสือพิมพ์เหล่านี้ไม่เป็นความจริง เธอก็ต้องออกมาพูดแล้วล่ะค่ะว่าความจริงคืออะไร แต่อย่างไรก็ตามในรายการ In Her View นะคะเราไม่ใช่รายการข่าวสืบสวนสอบสวนเรื่องคดีอาชญากรรม เราคงจะไม่ไปดูแล้วค่ะว่าในแง่ของการเป็นคดีอาชญากรรมอะไรจริงอะไรไม่จริง แต่ทั้งหมดนี้เรื่องราวทั้งหมดนี้ที่มันสามารถทำงานอยู่ในสังคมได้อะคุณผู้ชมทำไมคุณไก่เนี่ยนางไก่เนี่ยสามารถไปแจกเงิน มีคนไปหลงเชื่อเรียกเธอว่าเป็นคุณหญิงไก่นะคะ เพียงเพราะเธอบอกว่าเธอชื่อหญิงไก่พอเติมคุณเข้าไปมันก็เลยกลายเป็นคุณหญิง ใส่แหวนเพชรทำผมตีโป่งอะไรมันก็ดูโง่เฮงเป็นคุณหญิงหมดทุกอย่างสำหรับแขกแล้วนะคะข่าวนี้เนี่ยมันสะท้อนสภาวะ สวะสภาวะที่เรียกว่าเป็นสภาวะสังคมก่อนสมัยใหม่ในสังคมไทยคุณผู้ชมลองคิดดูว่ามันมี ปัจจัยทางวัฒนธรรมอะไรที่เกื้อหนุนให้พ่อแม่ค่ะคุณผู้ชมไว้ใจผู้หญิงคนหนึ่งอะถึงขนาดยอมให้เอาลูกเอาเต้าเราไปเลี้ยงนะคะแล้วก็ไปเชื่อว่าเขาสัญญิงสัญญาว่าจะส่งเรียนหนังสือหรืออะไรก็ตามไอ้สภาวะสังคมก่อนสมัยใหม่นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันสะท้อนอยู่ในความสัมพันธ์ของนางไก่กับเด็กๆลูกจ้างเธอซึ่งตอนหลังเธอไปแจ้งความเขาเนี่ยนะคะสภาวะสังคมก่อนสมัยใหม่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดการอุปการะแบบนี้ก็คือว่าการเรายังมีวัฒนธรรมของการรับอุปการะเด็กยากจนบอกว่าจะเอาไปเลี้ยงแต่พอรับไปแล้วก็จะมีความสัมพันธ์แบบกึ่งบ่าวกึ่งคนใช้กึ่งญาตินะคะ เมื่อเมื่อรับไปแล้วพ่อแม่ทำยังไงคะถามว่ามีสัญญาไหมไม่มีสัญญาจ้างงานหรือการปกป้องสิทธิใดๆนะคะนอกจากนี้ผู้รับอุปการะมีอำนาจแบบไหนมีอำนาจเป็นเจ้าชีวิตผูกพันด้วยบุญคุณต้องตอบแทนกันไปจนวันตาย แล้วก็ใช้กรอบคิดเรื่องการชดใช้บุญคุณซึ่งเป็นเรื่องที่มันประเมินค่าไม่ได้ใช้เป็นจนตายก็ดูเหมือนจะใช้ไม่หมดไม่แล้วคนที่ไปตอบแทนบุญคุณเขาแล้วรู้สึกว่าเขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเขาส่งเราเรียนแม้ว่าจะมีสถานะเป็นกึ่งบ่าวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะถามว่าได้อะไรเป็นการตอบแทนก็ไม่ได้เงินหรือวัตถุแต่ได้รับความภูมิใจว่าตัวเองได้ชดใช้บุญคุณนะคะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความกตัญญู แต่ในสังคมสมัยใหม่เนี่ยเรื่องแบบนี้มันจะไม่มีแล้วนะคะความสัมพันธ์ระหว่าง คนในสังคมสมัยใหม่เป็นยังไง การรับอุปการะเด็กต้องมีกฎหมายคุ้มครองนะคะและต้องมีการตรวจสอบสถานะอย่างเข้มงวดและไม่ได้ยกลูกให้ใครไปเลี้ยงกันง่ายๆนะคะในกรณีที่รับเด็กไปทำงานบ้านก็ต้องเป็นไปตามข้อตกลงของการจ้างงานต้องถามว่าจ่ายค่าแรงตามค่าแรงขั้นต่ำไหมได้พักผ่อนกี่ชั่วโมงมีวันหยุดเท่าไหร่ต้องมีการดูเรื่องสิทธิแรงงานค่าจ้างสวัสดิการเป็นหลักแล้วนะคะในความสัมพันธ์แบบสังคมสมัยใหม่จะต้องไม่มีใครเป็นหนี้บุญคุณใครไม่มีใครเป็นเจ้าของชีวิตใคร คำถามของแขกก็คือว่าถ้าสังคมไทยนะคะยึดหลักสังคมสมัยใหม่ผูกพันกันแบบนี้นะคะจะไม่มีการ เอาลูกนะคะไปอยู่เป็นบ่าวใครนะคะไปไปสัญญิงสัญญาว่าเออเธอจะมาเลี้ยงดูลูกฉันส่งเสียงลูกฉันเรียนมันจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแต่ถามว่าก่อนที่จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น รัฐนะคะรัฐที่เป็นรัฐสมัยใหม่จะต้องให้อะไรก็ต้องให้โอกาสในการเข้าถึงการศึกษานะคะต้องทำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเห็นคนเหมือนกันเห็นคนเท่ากันเราจะไม่นับถือใครเพียงเพราะเขาไว้ผมตีโป่งหน้าตามเป็นคุณหญิงพูดจาเหมือนคุณหญิงแล้วก็ไปใส่แหวนเพชรเยอะๆแล้วดูเป็นคนร่ำรวยแล้วดูน่าเชื่อถือคนแบบนางไก่เนี่ยจะไม่สามารถไปไปทำให้ใครเชื่อหรือไปหลอกลวงให้ใครเชื่อได้เลยว่าเขาเป็นคุณหญิงถ้านะคะถ้ามันไม่มีกลไกทางวัฒนธรรมหรืออุดมการณ์บางอย่างมารองรับไม่มีละครที่สร้างภาพ สำเร็จรูปของคุณหญิงแบบทำให้คนคุ้นเคยว่าอ๋อถ้าเราเจอคุณหญิงนะคุณหญิงเขาจะแต่งตัวแบบนี้เขาจะพูดจาแบบนี้อ๋อถ้าเราไปอยู่บ้านคุณหญิงเราต้องคลานแบบนี้เรื่องแบบนี้มันถูกผลิตซ้ำในละครในโฆษณาในอะไรต่อมีอะไรแล้วมันก็เลยเป็นโอกาสนะฮะทำให้คนซึ่งอาจจะมีมากกว่าคนอาจจะมีคนอื่นๆอีกมากกว่านางไก่นะคะที่สามารถที่เรียกว่าไป exploit หรือไปฉวยใช้ไอ้วาทกรรมหรือวัฒนธรรมอุดมการณ์แบบนี้ไปหลอกลวงคนได้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้า เราจะไปคุยกับคุณพงสวงคุณประสบผู้ก่อตั้ง กลับมาพบกับรายการ In Her View ในช่วง In Your Voice ซึ่งเราจะไปคุยกับคนที่ทำแมกกาซีนชื่อว่า Third World Magazine หรือว่านิตยสารโลกที่สาม ก่อนที่จะไปคุยกับเขานะคะคุณโน้ตเนี่ยแขกขออ่านนะคะสิ่งที่เขาเขียนนิดนึงคือเขาเขียนคอลัมน์นะคะล้อเลียนไฮโซ เออสิ่งที่แขกยกมานะคะมาจากบทความไฮโซรวมพลังตั้งมั่นเปิดบาร์เพื่อคนจนที่อยากดูรวยนะคะบอกว่าไปสัมภาษณ์ใครสัมภาษณ์ไฮโซปอเช่ไฮโซปินน่าไฮย่าไฮโซสาวแห่งสุราษฎร์แล้วก็คุณตาลธนพรที่ไปเปิดบาร์เพื่อเน้นคนจนที่อยากทำตัวไฮโซ เพื่อให้เขาได้มีประสบการณ์หรูหราแบบที่ไฮโซปอเช่แล้วก็กลุ่มเพื่อนคุ้นเคยทำไมล้อเลียนกันขนาดนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขาสวัสดีค่ะคุณโน้ตค่ะ
สวัสดีครับ
คุณโน้ตมีปัญหาอะไรกับไฮโซคะทำไมถึงต้องไปล้อเลียนเขาขนาดนั้นอยากจะทราบจริงๆค่ะ
อืมผมไม่มีปัญหาครับผมแค่คิดว่า อ่าไฮโซบางกลุ่มก็ มีเรื่องให้ล้อเลียนเยอะ ครับพฤติกรรมต่างๆ
ยังไงคะทำไมเอาเอาคำว่าไฮโซก่อนสำหรับคุณโน้ตเนี่ยคำว่าไฮโซคืออะไรค่ะ
ของผมง่ายมากเลยครับคือเมื่อก่อนผมจะคิดความหมายไฮโซผมจะเยอะกว่านี้นะครับจะมีเรื่องชาติตระกูลนั่นนี่มาเกี่ยวข้องแต่ยุคนี้ผมคิดว่าทุกคนเป็นไฮโซได้ถ้าเกิดเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือนก็ทำตัวเป็นไฮโซได้แล้ว
ทำตัวเป็นไฮโซได้แล้วแล้วเอ่อเวลาที่คุณเขียนอย่างคุณเขียนว่าเนี่ยเอ่อบทความที่ไปล้อเลียนเขาเนี่ยนะคะบอกว่าเน้นเอ่อจะเปิดบาร์เน้นคนจนที่อยากทำตัวเป็นไฮโซ
ครับ
คือกำลังจะสื่ออะไรกับสังคมคะ
คือผมเป็นคนเที่ยวบ่อยนะครับนะบาร์เนี่ยแล้วก็ทุกที่ที่ไปเนี่ย ผมก็จะเจอคนที่คือบางทีถ้าเกิดเราเที่ยวกลางคืนบ่อยๆหรือทำปาร์ตี้อย่างผมเนี่ยบางทีมันจะดูออกนะฮะว่าใครต้องพยายามมากขนาดไหนเพื่อให้ดูดีดูรวยดูไฮโซขึ้นมาครับก็เลยเกิดไอเดียว่าเออถ้าเกิดมีไอไอมีบาร์ที่ให้เขามากัน แล้วดูรวยเลยเขาน่าจะ happy กันดีครับ ก็เลยเขียนไอเดียนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะแล้ว สำหรับคุณโน้ตแล้วเนี่ยคุณโน้ตมองอยากให้คุณโน้ตลองลองแบ่งปันไม่ใช่ลองมาแชร์ความคิดเห็นกันนิดนึงนะคะว่า
ครับ
ปรากฏการณ์ไฮโซของสังคมไทยเนี่ยมันสะท้อนอะไรแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับสังคมอื่นเนี่ยมันมีลักษณะของความเป็นไฮโซแบบนี้ไหมหรือว่ามันปรากฏตัวในรูปลักษณ์อื่นๆค่ะ
เอ่อผมคิดว่าปรากฏการณ์ไฮโซคือ ผมคิดว่าทุกอย่างสื่อทุกอย่างของไทยนะครับเราจะโฟกัสแต่เรื่องของกลุ่มไฮโซแล้วโดยอัตโนมัติและโดยไม่รู้ตัวเนี่ยทุกคนก็อยากจะเป็นอะไรที่ตัวเองไม่ใช่นะครับแล้วเพิ่นว่า ไอ้แบบอย่างที่มันเห็นที่เราเห็นง่ายๆเนี่ยก็เป็นคนผู้นี้ที่เขาสามารถมีอะไรเขามีได้เลยเงี้ยครับแต่สำหรับคนเบี้ยน้อยให้น้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างผมเนี่ยมันก็ต้องเหนื่อยกันหน่อยนะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกคนก็พยายาม ยอมเหนื่อยเพื่อสิ่งนี้ครับ
คือเดี๋ยวนะแขกขอถามนิดนึงว่ายอมเหนื่อยเพื่อสิ่งนี้คือยอมเหนื่อยเพื่อจะเป็นไฮโซเนี่ยอยากรู้จริงๆว่าเป็นไฮโซแล้วมันดียังไงแล้วมันได้อะไรคะทำไมถึงต้องต้องยอมเหนื่อย
อย่างนึงคือมันมันก็ได้ความเคารพนับถืออยู่แล้วฮะเพราะผมคิดว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่เชิดชูเงินเป็นอย่างแรกเลยเราก็จะเห็นว่าคืออย่าง article ใน Third World เนี่ยไฮโซทุกคนจะประกอบกิจการผิดกฎหมายผิดศีลธรรมหมดแต่ก็เป็นที่ยอมรับเป็นที่เชิดหน้าชูตาสังคมฮะก็สามารถอยู่ในสังคมได้ทุกคนก็สื่อก็ชื่นชมเขาว่าเขาเก่งเขาเป็นคนดีทั้งๆที่เงินทองอาจจะมาจากความสกปรกแค่ไหนก็ได้ครับ
ค่ะทีนี้คุณโน้ตคิดว่าเอ่อ ในการเขียนเสียดสีล้อเลียนเป็น parody แบบนี้ เอ่อมันจะ มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรคือมันจะสามารถสลายหรือว่าล้มล้างวัฒนธรรมไฮโซทำให้ความเป็นไฮโซเนี่ยกลายเป็นเรื่องตลกกลายเป็นเรื่องน่าอาย มันจะสามารถสร้างความสั่นสะเทือนได้ถึงขนาดนั้นไหมคะ
มันไอสั่นสะเทือนคงคงทั้งประเทศหรือทั้งสังคมคงไม่ขนาดนั้นครับเพราะเว็บผมก็มีคนไม่ถึงประเทศทั้งประเทศขนาดนั้นแต่ว่าผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่ที่ผ่านมาที่ผมเห็นเนี่ยก็คือว่าคนเขาจะเห็นตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วเขาก็จะเริ่มวิจารณ์ชนชั้นต่างๆแล้วก็วิจารณ์ความไม่ถูกต้องของที่มาเงินนะฮะก็คือดูจากคอมเมนต์ที่ที่เกิดขึ้นนะครับจากคนที่คิดว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
ทีนี้มันจะค่ะ
ผมคิดว่าพอมันครับ
ค่ะค่ะต่อได้เลยค่ะค่ะ
ครับพอคิดว่าพอมันเกิดการพูดคุยอย่างเงี้ยฮะมันมันก็ในแง่หนึ่งมันทำให้เรารู้ว่าชนชั้นมันไม่สำคัญขนาดนั้น
แต่ว่าในสิ่งที่คุณโน้ตทำมันก็จะทำให้เกิดชนชั้นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าคะก็คือจะยิ่งมีคนพยายามจะ clarify หรือพยายามจะเจียระไนนะคะ สกัดไฮโซปลอมกับไฮโซจริงออกจากกันแล้วก็จะมีการแบ่งชนชั้นระหว่างไฮโซด้วยกันเช่นกลุ่มนี้เป็นไฮโซที่เพิ่งสร้างอันนี้ไฮโซจริงชาติตระกูลดีจริงเก่าจริงรวยจริงหรืออาจจะไม่รวยมากเท่ากับพวกเศรษฐีใหม่ที่อาจจะโกงมาหรืออะไรแต่อันนี้มันของแท้นี่มันอาจจะทำให้เกิดชนชั้นแบบนี้
ครับ ฮะ ครับ
หรือเปล่าค่ะ
ผมคิดว่ามันทำให้เกิดทำให้ทำให้เห็นชนชั้นชัดขึ้นครับแล้วพออะไรที่มันมันชัดเนี่ยเราก็สามารถดีลกับ สิ่งนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ
แล้วการมีไฮโซปลอมนี่มันไม่ดียังไงคะคือแขกบางทีแขกก็รู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันทุกคนก็พากันเป็นไฮโซให้หมดพอทุกคนเป็นไฮโซหมดมันก็ไม่ต้องมีไม่ไม่ต้องมีแบบคน คนทั่วไปอ่ะมันก็ดีทุกคนมีสิทธิ์จะเป็นไฮโซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ แต่เป็นไฮโซถ้าเกิด มันเหนื่อยเหมือนกันนะครับเป็นไฮโซเนี่ย <laughs> มันมันไม่ใช่แค่บอกเพื่อนว่าฉันเป็นไฮโซตื่นมาฉันเป็นไฮโซคือมันต้องทำหลายอย่างมากมันต้องหา prop มันต้องหาของมันต้องยืมเงินมันต้องแต่งหน้าใหม่ทั้งหมดเลยผมคิดว่าคือที่ผมยืนยันมาตลอดคือว่าเป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นคือเป็นคนจนก็เท่ได้ไม่เห็นจะอะไรเลยนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณโน้ตมากที่มาร่วมเป็น In Your Voice กับรายการ In Her View ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาวิเคราะห์ปรากฏการณ์นะคะไฮโซจริงไฮโซปลอมนะคะจากเอ่อเรียกว่าตกสะเก็ดมาจากข่าวของนางไก่หญิงไก่หรือในอดีตเนี่ยคนทั้งสังคมเข้าใจว่าเธอคือคุณหญิงไก่และสำหรับแขกเนี่ยปรากฏการณ์ที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือสื่อเนี่ยเที่ยวไปเรียกคนนั้นคนนี้นะคะกลายเป็นคำนามคำนำหน้านามไปแล้วว่าไฮโซนั่นไฮโซนี่ไฮโซม่านฟ้าไฮโซอะไรต่อมีอะไรไปกันหมดเลยแต่ในแง่หนึ่งแขกคิดว่าก็ดีเหมือนกันนะคะถ้าใครๆก็เป็นไฮโซได้มันก็จะไม่มีชนชั้นอีกต่อไปเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วไปพบกับเสียงของคุณผู้ชมในช่วง In Your View ค่ะ
บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ In Her View นะคะวันนี้คุยกันเรื่องไฮโซจริงไฮโซปลอมแขกก็เลยแต่งตัวให้ดูเหมือนจะเป็นไฮโซเล็กน้อยคุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกว่ามันจริงหรือมันปลอมคะว่าดูความคิดเห็นของคุณผู้ชมจากข่าวนี้นะคะที่มีต่อข่าวนี้จากแฟนเพจของช่องเจ็ดนะคะไทยรัฐทีวีแล้วก็มติชนออนไลน์ค่ะคุณ ภา ภาสิทธิ์ ชื่ออ่านยากมากเลยนะคะคนจนติดคุกเพราะคนรวยมากเช่นคุณหญิงกำมะลอและต่อไปนี้คนรวยเช่นคุณอาจต้องติดคุกเพราะคนจนบ้างรอดูอยู่ค่ะคุณจันยาหลักฐานที่มาที่ไปของทรัพย์สินก็ไม่มีแต่เอาคนเข้าคุกได้คนแล้วคนเล่าคงมีกำลังภายในสินะ คุณอาร์ตตัวพ่อแล้วคนที่เขาติดคุกฟรีล่ะเสียเวลาทำมาหากินสูญเสียอิสรภาพสมควรฟ้องร้องเอาทรัพย์สินของป้ามาจ่ายชดเชยให้กับเขาพวกเขาก็ต้องได้รับความเป็นธรรมบ้างคุณรจนาไม่น่าเกี่ยวกับเสื้อเหลืองเสื้อแดงเอามาจากไหนนะคะเนี่ยเสื้อเหลืองเสื้อแดงคนชั่วจะสีไหนก็ชั่วคุณอาภรณ์แม้ยังจะคิดให้คนนั้นคนนี้มีอันเป็นไปดูแล้วไม่มีจิตเมตตาเลยอายุป่านนี้แล้วอย่าไปแช่งใครและตัวเองเลย ความคิดเห็นของคุณผู้ชมที่ติด แฮชแท็ก In Her View ค่ะคุณน้องออนนะคะคงคิดว่าตัวเองเป็นคนชั้นสูงมีเงินและรู้จักคนเยอะจึงคิดว่าสังคมจะเชื่อถือคำพูด ของตัวเองมากกว่าเด็กวัยสิบเก้าและเป็นลูกคนจนแต่คงลืมไปว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วไม่ว่าจะใหญ่โตแค่ไหนมีเงินเท่าไหร่การต่อสู้เพื่อความถูกต้องและเป็นธรรมไม่ใช่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไปยังมีคนในสังคมที่รักความถูกต้องเข้ามาเอี่ยวด้วยอีกทางคุณอัธชัยในละครก็มีตอกย้ำเรื่องแบบนี้ครับที่คนรับใช้ต้องตัวดำหัวหยิกจนเป็นขี้ข้าที่สำคัญต้องมาจากภาคอีสานและถูกเรียกว่านางแจ๋วถูกย้ำเหยียดสารพัดจากคุณหญิงคุณสมเกียรติ พวกเขาคงคิดว่าตัวเองเป็นชนชั้นที่สูงกว่าคนอื่นคิดว่าคนที่ด้อยกว่าเป็นทาสรับใช้คุณสมศักดิ์นี่แหละครับนิสัยของเผด็จการแบบอันนี้ตีความมากไปหรือเปล่าคะรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยใบมีดโกนส่วนคุณปฏิวัติแนะนำให้คุณวิกรมช่วยพูดให้นะเป็นคนดีไม่ใช่หรือรับรองให้ได้นี่คนดีนะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะแขกคิดว่าคดีเรื่องนางไก่เนี่ยกับเ, เจ้าทุกข์ของเธอยังไม่เรียบร้อยแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าความจริงคืออะไรกันแน่เราก็คงยังไม่สามารถตัดสินได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่แขกอยากจะทำให้เห็นในวันนี้ก็คือวัฒนธรรมแบบเจ้าขุนมูลนายนะคะที่มันยังอยู่ในสังคมไทยแล้วการหลอกลวงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะถ้ามันจะเกิดขึ้นได้มันก็เกิดขึ้นเพราะว่ามันมีทัศนะแบบนี้รองรับอยู่วันนี้รายการ In Her View ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ